เดี๋ยวพี่จะนั่งให้น้องอ้ำตายค่ะที่หัวลงรองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้านกินอย่างเงี้ยค่ะ
เร็วๆทองจะหมดแล้ว
ทองจะหมดแล้วเนี่ยทองจะหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พี่จะให้ทอง2 บาทเลยโอเคไหม โอเคไหมไอ้นี่เกมแรกนะมันมีเกมอื่นอีกนะที่แจกทองอ่ะเขาได้กันเป็น ขา น้องหน่อยช่วยหน่อยน้องหน่อยช่วย เกือบแล้วเกือบแล้วน้องหน่อย ลงได้ลงได้ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยลง ตายแล้ว มา
อายมากเลยคนเยอะอ่ะ ไปเอาทองก่อนไปเอาทองไปเอาทองไปเอาทอง
เอาไป เดี๋ยวให้อีกหลายบาทใช่พี่อ้ำเห็นแก่ความสุขพี่เอพี่อ้ำไม่ได้เห็นแก่เงินเลยพี่อ้ำเห็นแต่ความสุขพี่เออย่างเดียวเลยลูก ค่ะพี่อ้ำโอเคโอเคโอเคค่ะมา
แม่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 ลงเร็วแม่
ถ้าเป็นพี่เอนะพี่เอจะให้เหลือแต่เสื้อชั้นในเหมือนกับพี่ เหมือนป้าดาเมื่อกี้ พี่โมโซ่ดูแลพี่อ้ำด้วยค่ะอยากตกอีกรอบค่ะเราต้องรอไปรอบเราเริ่มกันเลยนะเพื่อนคนไหนแกน้ำบ้างมาตรงนี้เลยเพื่อนอ้ำที่แกน้ำ ไม่ได้ตลอดเลยจนกว่าจะลง ได้สิเมื่อกี้พี่เอก็ได้2 นาทีพวกมึงกำไว้คนละลูกเลยนะ ไปเลย2 นาที2 นาทีคือทุกคนต้องกำไว้คนละ2 ลูกเลยนะลูก2 นาทีลูกต้องตาย หญิงให้อีกบาทหนึ่งก็รวมแล้วเป็น16 บาทถูกต้องก็
16 บา
16 บาท
ท ทองคำ16 บาท
3 2 1
2 นาที2 นาทีมีเวลา
น้องอ้ำค่ะเอาผ้าคลุมก่อนค่ะน้องอ้ำเอาผ้าคลุมก่อนค่ะน้องอ้ำ ของหนูเดี๋ยวพี่บีบีเอามาให้อ้อมกับจานมาเต้
เพื่อทองทำได้ทุกอย่าง
พี่บีบีให้อ้อมกับ เล่นหน่อยให้น้องอ้ำอันก็ได้ค่ะพี่เอโอเคค่ะเล่นหน่อยค่ะ น้องอ้ำก่อน
ไม่แย่งวันเกิดเธอหรอก
โอเคก็
ขอที่ช่วย
สามนะ
เป็นล้านแล้วเป็นล้านแล้ว
ปกติน้องอ้ำไม่ได้ไหว้ย่อแบบนี้นะคะ
หนูไหว้ย่อในผ่านกระจกนะ
ไหว้ย่อผ่านกระจกโอ้
ขอขอบคุณมากนะคะ
ค่ะน้องค่ะทำไมน้องไหว้แบบนี้คะวันนี้น้องใจน้องอารมณ์ดีมากน้องได้อะไรไปบ้างคะได้กลับบ้านไปเหมือนกับถ้าใส่คอแล้วคอหักจะบอกคะ
น้องได้ไม่เยอะ น้องได้ไม่เยอะหรอก
โอเคค่ะน้องค่ะเดี๋ยวพี่เดินไปส่งนะ
จับมือพี่นะ
โอเคค่ะ
น้องรักพี่น้องจะไม่ด่าพี่
3 วัน
ถึงปีใหม่เลย
ครึ่งปีครึ่งปีเพราะไม่5 วันก็เหลือปีหน้าแล้วน้อง